สำหรับในแบบฝึกหัดที่ 2.5 ขอไข่นะครับ เขาให้เราหาเซตคำตอบของอสมการต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเราก็มาทำถึงข้อ 11 กันแล้ว 11 เนี่ยเขาให้โจทย์ว่า x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10x นะครับ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยเราจะวิธีการทำเนี่ยคือเราย้าย 10x มาอยู่ฝั่งนี้เราย้าย 10x มาฝั่งนี้นะ ก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง3ลบ 3x ยกกำลัง2ลบ 10x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราย้ายมาแล้วเหลือน้อยกว่าหรือเท่ากับ0แล้วเนี่ย ทีนี้เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีตัวประกอบร่วมกันก็คือ x ใช่ไหมครับเราก็เป็น x เราดึง x ออกมาจะเป็น x ยกกำลัง2ลบ 3x ลบ10นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้เราก็แยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ธรรมดาได้แล้ว นะวิธีการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ธรรมดาเนี่ยก็แยกเลย x ยกกำลัง2เนี่ยก็เป็น x คูณ x อยู่แล้วถูกไหม ทีนี้ลบ10เนี่ย10เป็นอะไรได้บ้างเป็น1คูณ10ก็ได้เป็น5คูณ2ก็ได้ถูกไหม แต่ว่าเราดูจากเลข3ตรงกลางแล้วเนี่ยมันควรจะบวกกันได้3เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็น5กับ2เพราะฉะนั้นก็เป็นลบ5กับบวก2นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้เมื่อเราได้ค่านี้ได้สมการนี้มาแล้วได้อสมการอันนี้มาแล้วเราก็จะ หาค่า x เนี่ย ที่ทำให้ อสมการนี้เนี่ย เท่ากับ0ให้ได้ ค่า x ที่ทำให้อสมการนี้เท่ากับ0เนี่ยก็จะมีทั้งหมด3กรณีถูกไหม เพราะว่ามันเป็น3ตัวคูณกันตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ก็จะทำให้ผลคูณเนี่ยเป็น0ก็คือกรณีที่1 x เท่ากับ0กรณีที่2 x บวก2เท่ากับ0ก็คือจะได้ x เนี่ยเท่ากับลบ2ถูกไหม และกรณีสุดท้าย x ลบ5เนี่ยเท่ากับ0ก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ5นะก็จะมีทั้งหมด3กรณี ซึ่งเมื่อเราได้3กรณีนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปเขียนในเส้นจำนวนได้นะเขียนในเส้นจำนวนได้เป็นอย่างนี้ เป็น0ใช่ไหมอันนี้เป็น5นี่เป็นลบ2นะ เขียนในเส้นจำนวนนี้ได้นะ ซึ่งเมื่อเราเขียนในเส้นจำนวนนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ถ้าสมมุติว่า x มันมากกว่า5เนี่ยทุกวงเล็บมันจะเป็นบวกหมดถูกไหมเป็นบวกหมดแสดงว่าตัวนี้เป็นบวกนะ ถ้าสมมติอยู่ระหว่าง0กับ5ระหว่าง0กับ5อันนี้จะเป็นอะไรอันนี้จะเป็นลบอันนี้จะเป็นบวกอันนี้จะเป็นบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นบวกคูณบวกคูณลบได้ลบนะครับได้ลบ ส่วนถ้าอยู่ระหว่างลบ2กับ0เนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรอันนี้จะเป็นลบ อันนี้จะเป็นบวกนะอันนี้จะเป็นบวกและอันนี้จะเป็นลบเพราะฉะนั้นลบคูณลบคูณบวกก็ได้บวกนะ ส่วนในกรณีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลบทั้งหมดเลยลบลบลบนะครับ ลบลบลบเนี่ยก็จะกลายเป็นลบ3ตัวคูณกันได้ลบนะเพราะฉะนั้นเราได้อันนี้มาแล้ว ทีนี้เราก็รู้ว่าลบ2 0 5เนี่ยจะทำให้อสมการเนี่ยเป็น0ถูกไหม เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วว่ามันทำให้เป็น0นะ เราก็มาทำต่อ ทีนี้ ก็จะเห็นว่ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ย เท่ากับก็คือเท่ากับเราเอาจุดด้วยนะเราเอาจุดที่มันทำให้เท่ากับ0ด้วยนั่นคือมี3จุดนั่นเอง นะตรงนี้นะ ทีนี้ เขาเอาส่วนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับเอาส่วนที่น้อยกว่า0นั่นก็คือค่าลบถูกไหมเอาค่าลบก็คือช่วงนี้ถูกไหมช่วงนี้กับช่วงนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ ช่วงคำตอบมานะช่วงคำตอบนะเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าเพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของ อสมการ x กำลัง3ลบ3 x กำลัง2น้อยกว่าเท่ากับ 10x เนี่ยคือ ลบ infinity จนถึงลบ2และปิดถูกไหมเพราะว่าเราเอาลบ2ด้วยลบ2เป็นค่าที่ทำให้อสมการเท่ากับ0เราเอาเท่ากับ0ด้วยนะนี่เราเท่ากับ0ด้วย เพราะฉะนั้นลบ2เราเอาถูกไหมลบ2เราเอานะ ทีนี้ ก็ต้องยูเนียนกับ0ปิดถึง5ปิดเพราะว่า5กับ0กับ5เราก็เอาถูกไหม เราก็เอาเพราะว่ามันทำให้อันนี้เนี่ยเป็น0ใช่ไหม และนอกนั้นเนี่ยส่วนในช่วงไอตัวที่อยู่ในช่วงเนี่ยจะทำให้อสมการเนี้ยเป็นค่าเป็นลบซึ่งก็น้อยกว่า0นั่นเอง นะก็คือซึ่งคำตอบเนี่ยก็คือเซตนี้นะครับลบ infinity เปิดลบ infinity จนถึงลบ2ปิด union กับปิด0จนถึง5ปิดนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูป x ได้ก็คือเซตของ x เนี่ยโดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2หรือ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ x และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ5นั่นเอง ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้ก็คือคำตอบของ อสมการในข้อนี้นะอสมการในข้อนี้ ทีนี้ ผ่านนะข้อนี้ ต่อไปเราไปดูข้อที่12กันต่อข้อที่12ข้อที่12เนี่ย โจทย์เขาให้มาว่า x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2ลบ x บวก1นะ แล้วทีนี้เราก็มาดูมากกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้เราก็มาดูว่าอันนี้เนี่ยเราจะสามารถแยกตัวประกอบได้ยังไง มาดูว่าแยกตัวประกอบได้ยังไงก่อนถ้าเราแยกไม่ได้เราก็จะไม่สามารถแยกเป็นวงเล็บได้ก็ไม่สามารถเขียนช่วงได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแยกตัวประกอบตัวนี้ให้ได้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ย ก็คือ เราให้ จากทฤษฎีบทนะจากทฤษฎีบท จากทฤษฎี เศษเหลือ จากทฤษฎีเศษเหลือเนี่ย x ลบ c หาร พหุนาม px ลงตัวเมื่อ pc เนี่ยเท่ากับ0นะ pc เท่ากับ0เพราะฉะนั้น เราก็มาหา c เนี่ยเรามาหา c หา x เท่ากับ c ที่ทำให้ pc เท่ากับ0ซึ่งเราสมมุติให้เป็น p1 นะ p1 เรากำหนดอันนี้ให้เป็นพหุนาม px นะ p1 เนี่ยก็คือ1ยกกำลัง3ลบ1ยกกำลัง2ลบ1แล้วก็บวก1นะก็คือจะเป็นเท่ากับ1ลบ1ลบ1บวก1ซึ่ง1ลบ1เป็น0ลบ1บวก1เป็น0ได้เท่ากับ0พอดีเลยได้เท่ากับ0พอดีเลยแปลว่า เมื่อ c เท่ากับ1เนี่ย ที่ c เท่ากับ1ให้ pc เนี่ย เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ลบ c เนี่ยหรือ x ลบ1หารพหุนาม px ลงตัว นะหารพหุนาม px ลงตัวทีนี้ เราก็ไปลองหารพหุนาม px ดูว่าหารได้อะไร ก็จะเป็น x ยกกำลัง3ลบ x ยกกำลัง2ลบ x บวก1เนี่ย ถูกหารด้วย x ลบ1นะ ก็คือ x คูณอะไรได้ x ยกกำลัง3 x คูณอะไรได้ x ยกกำลัง3ก็คือคูณ x ยกกำลัง2ใช่ไหมได้ x ยกกำลัง3นะ แล้วทีนี้ ก็จะเป็น x กำลัง3ลบ x กำลัง2ถูกไหม เอามาลบกันเป็นลบ x บวก1ทีนี้อะไรคูณกันแล้วได้ลบ x บวก1อะไรคูณ x ลบ1แล้วได้ลบ x บวก1ก็คือลบ1นั่นเอง ก็ได้เป็นลบ x บวก1นะ ก็จะเป็น0เป็น0ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า x เพราะฉะนั้นพหุนาม px เนี่ยซึ่งเท่ากับ x กำลัง3ลบ x ยกกำลัง2ลบ x บวก1เนี่ย จะเท่ากับ x ลบ1คูณกับ x ยกกำลัง2ลบ1นะx กำลัง2ลบ1นะ ทีนี้เราก็รู้ว่าเป็นอันนี้ละพหุนาม px เนี่ยของเรา นะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับเราแยกตัวประกอบต่อ ใช้ผลต่างยกกำลังสองก็คือ x กำลังสองลบ1ก็เป็น x ลบ1 x บวก1นะx ลบ1 x บวก1ทีนี้เราก็ได้มาแล้วว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเขียนในรูปอสมการ x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยก็จะเป็น x ลบ1ยกกำลัง2คูณ x บวก1ใช่ไหม มากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อ ก็คือเราเขียนให้อยู่ในรูปเราหา x ที่ให้ อสมการ มีค่าเท่ากับ0นะให้อสมการมีค่าเท่ากับ0นั่นก็คือเป็นตัวนี้นะ เป็นอันนี้เป็น1นี่เป็นลบ1นะ และทีนี้เนี่ย มันมีลบ1 2ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนลบ1ไป2อันเลยเพื่อความง่าย อันนี้เป็นเทคนิคก็คือเขียนมีกี่ตัวเขียนถ้ามียกกำลังเป็นจำนวนคี่เนี่ยเขียนตัวเดียวถ้ายกกำลังเป็นจำนวนคู่เนี่ยเขียน2ตัวนะ ทีนี้ถ้า x มากกว่า1เนี่ยจะทำให้วงเล็บนี้เป็นบวกวงเล็บนี้เป็นบวกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบวก ถ้า อันนี้เป็นระหว่างลบ1กับ1เนี่ย จะให้ค่าเป็นลบนะเพราะนี่เป็นบวกแต่อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบถูกไหม นี่เป็นลบนะ ให้ค่าเป็นลบนะ ถูกไหม บวกลบเดี๋ยวนะ ให้ค่าเป็นลบ ไอ้นี่อันนี้ก็เป็นบวกอันนี้ก็เป็นลบ เขียนไปเลยว่าเป็นบวกลบบวกปกติมันจะเป็นบวกลบบวกสลับกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเขียนได้เลยถูกไหมนี่เป็นวิธีการทำนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้แล้วว่า เราจะเอาส่วนที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหม ส่วนที่มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยก็คือเราเอาเท่ากับ0ด้วยแสดงว่าเราเอาช่วงที่เป็นจุดด้วยนะเอาช่วงที่เป็นจุดด้วย มากกว่า0หรือเปล่า ทีนี้ เราเอาส่วนที่มากกว่า0มากกว่า0คือเป็นค่าบวกถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเอาฝั่งนี้ด้วยนะเอาฝั่งนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้ด้วย ทีนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้แล้วว่า เพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของอสมการ เนี่ยอสมการ x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยคือเซตของอะไรลบ1กับลบ1เป็นตัวเดียวกันนะก็เขียนไปเลยว่าลบ1เซตของลบ1นะยูเนียนกับ ปิด1ถูกไหมปิด1เพราะอะไรเพราะว่าเราเอา1ด้วยเพราะว่า1เนี่ยทำให้อสมการมีค่าเป็น0ใช่ไหมเราเอา0ด้วยนะก็จะเป็น1ถึง infinity ปิด เปิด ทีนี้ เราสามารถเขียนให้เป็นอีกรูปหนึ่งก็คือ เซตของ x โดยที่ x เท่ากับลบ1หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ1เขียนได้2แบบนะครับ ก็ข้อนี้ก็มีแค่นี้ นะ ทีนี้ เข้าใจนะ ก่อนอื่นเลยเราต้อง ใช้ทฤษฎีเศษเหลือใช่ไหมแยกตัวประกอบก่อนก็คือเราแทน เราหาแยกตัวประกอบมาหารได้เป็นนี้ ทีนี้พอแยกออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะแยกออกมาได้เป็นอันนี้ พอได้เป็นอันนี้แล้วเราไปใส่ในเส้นจำนวนได้ละ โดยที่จำนวนคู่เราก็ใส่2ตัวเลยจำนวนคี่เราใส่ตัวเดียวถ้าเป็นยกกำลังคี่เนี่ยใส่ตัวเดียวต้องแยกตัวประกอบแล้วนะ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะแยกออกมาได้แล้วก็จะได้คำตอบมาเมื่อเขียนเส้นจำนวนนะอันนี้เขาเอาช่วง มันมากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมก็เลยเอาช่วงบวกเอาช่วงที่เป็นบวก เนี่ยเอาช่วงที่เป็นบวกก็คือช่วงนี้กับช่วงนี้ใช่ไหม โดยที่เอา0ด้วยก็คือเอาตัวขอบด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็น คำตอบอย่างนี้นะครับ